สวัสดีครับ โจ๋แชร์แนลเองนะครับ วันนี้โจจะมา ขับ แกร็บฟู้ดนะครับ หลังจากที่ ร้านตัดผมเปิดไม่ได้นะครับ โจก็ต้องหาอะไรทำ เดี๋ยวโจจะมารีวิวเสื้อ Grab นะครับ เพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ช่วงนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อย ค่อนข้างใหญ่ก็ต้องซื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล มานะครับ เบอร์ เอ็กซ์ แอล แทนแทนฮ่าฮ่า เดี๋ยววันนี้จะไปลองขับ Grab นะครับ ต้องซื้ออุปกรณ์และชุดให้ครบก่อน มาดูกันว่า ใส่แล้วจะหล่อขึ้นไหม อ้าว จากช่างตัดผมกลายมาเป็นหนุ่มขับ Grab แกร็บฟู้ดส่งอาหารนะครับ ก็จะเลือก เอ่อ โจทย์จะเลือก ส่งอาหารก่อนอย่างแรกนะครับ มันจะมีให้ตั้งค่าว่าเราจะขับประเภทไหนนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวรุ่นพี่ขับ Grab ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่ โอ้ เสื้อมันก็เท่เลยนะ กันหนาวได้ด้วยนะ ก็จะมีซิป มีซิปใส่ของเหมือนแจ็คเก็ตทั่วไป อืม การตัดเย็บดีเลย นะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล ของโจตัวใหญ่ต้องใส่ เอ็กซ์ แอล เพราะว่าเวลา เวลาส่ง อาหารให้ลูกค้าเนี่ย มันจะต้องถ่ายรูป คู่กับกระเป๋าและเสื้อ พร้อมใบเสร็จ หรือว่ารูปอาหารนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ โอเคเลย นี่แล้วซื้อกระเป๋ามาด้วย ฮ่าฮ่า กระเป๋าไซส์มินินะครับ ถ้าถ้าถ้าไซส์ใหญ่มันก็จะอันใหญ่มากเลย ก็เลยเอาแค่มินิพอ มันเป็นรถเวฟไง กลัว มันโทงเทง อึ๊บ ปึ๊บ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในมันก็จะเก็บความร้อนกับความเย็นได้เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยว โจขอตัวไปขับแกร็บฟู้ดก่อนนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้โจแชร์แนลด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจด้วยนะครับ ช่องโจแชร์แนล วันนี้คลิปนี้พอเท่านี้ก่อน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนิดๆ เดี๋ยวจะไปขับ Grab ช่วงบ่ายๆ เย็นๆ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย